แจ้งข่าวดีพี่น้องประชาชนทั่วประเทศค่ะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีแจ้งชัดถึงการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุผู้พิการหรือว่าผู้ป่วยติดเตียงค่ะและที่สำคัญค่ะในส่วนของแนวทางการขจัดความยากจนแล้วก็พัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังและก็ตัดวงจรส่งต่อมรดกความยากจนข้ามรุ่นวันนี้ติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะหากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศวันนี้ Esan Zap จะพาคุณผู้ชมไปติดตามเพจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะซึ่งก็ได้โพสต์ข้อความผ่านทางเพจ Facebook ของตัวเองนะคะว่าได้มีการประชุมคณะกรรมการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะซึ่งเป็นภารกิจร่วมและก็ในส่วนของเกี่ยวข้องกับหลายหน่วยงานซึ่งพลเอกประยุทธ์ย้ำนะคะว่าไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุผู้พิการหรือว่าผู้ป่วยติดเตียงต้องได้รับการดูแลแบบตามติดครัวเรือนและก็กลุ่มเป้าหมายอย่างใกล้ชิดด้วยทีมพี่เลี้ยงและก็เมนูแก้จนค่ะในลักษณะสั่งตัดที่สอดคล้องกับปัญหาของแต่ละคนไม่ใช่แบบเหมาแข็งเหมือนในอดีตเพื่อตัดวงจรส่งต่อมรดกความยากจนข้ามรุ่นและขจัดความยากจนให้หมดสิ้นไปจากพื้นแผ่นดินไทยให้เร็วที่สุดค่ะทั้งนี้พลเอกประยุทธ์ยังกล่าวต่ออีกนะคะว่าการขับเคลื่อนประเทศตามยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีของเราเพื่อให้บรรลุวิสัยทัศน์มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนนั่นรัฐบาลให้ความสำคัญกับทรัพยากรมนุษย์เป็นอันดับแรกโดยรัฐบาลได้นำระบบบริหารจัดการข้อมูลแบบพัฒนาคนแบบชี้เป้าค่ะมาใช้เป็นหลักฐานแล้วก็เป็นข้อมูลสำหรับการคัดกรองแล้วก็ชี้เป้าที่แม่นยำผ่านการเก็บข้อมูลด้วยการลงพื้นที่ของเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานรวมทั้งข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานแล้วก็การลงทะเบียนบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจนได้กลุ่มเป้าหมายที่มีรายได้น้อยแล้วก็กลุ่มเปราะบางที่เป็นเป้าหมายในการพัฒนาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะโดยจะมีกลไกในการทำงานเชื่อมโยงระดับชาติลงไประดับจังหวัดอำเภอตำบลแล้วก็พื้นที่เพื่อให้เกิดความมั่นคงว่าทุกครัวเรือนจะต้องมีทีมแก้จนเข้าไปช่วยเหลือในการทำแผนครัวเรือนแผนชีวิตอย่างต่อเนื่องซึ่งในส่วนของนายกรัฐมนตรีนะคะได้มีการสั่งการให้ดำเนินการในระดับอำเภอและก็ให้ได้อย่างเป็นรูปธรรมให้เร็วที่สุดโดยเริ่มจากสามารถอยู่รอดได้อย่างเข้มแข็งพึ่งพาตัวเองได้เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตไปสู่ความพอเพียงและเป็นการแก้ปัญหาความยากจนอย่างยั่งยืนสิ้นสุดภายในเดือนกันยายนปีนี้ค่ะโดยเน้นย้ำการทำงานห้ามิตินะคะคุณผู้ชมก็คือมิติสุขภาพ มิติความเป็นอยู่นะคะ มิติการศึกษา มิติรายได้ แล้วก็มิติเข้าถึงบริการทางภาครัฐค่ะ โดยกลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุผู้พิการผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนะคะ ผู้ป่วยติดเตียงทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็กลุ่มผู้มีรายได้น้อย ต้องไม่ตกหล่น แล้วก็เข้าถึงระบบบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าสวัสดิการของทางภาครัฐอย่างทั่วถึงได้ทุกคนค่ะซึ่งข้อความนี้ได้รับการยืนยันจากเพจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะ ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ในส่วนของแนวทางการขจัดความยากจน และก็พัฒนาในส่วนของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และก็ทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนค่ะคุณผู้ชม โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง แล้วก็ขจัดความยากจนให้หมดสิ้นไปจากประเทศไทย เอาละค่ะ โครงการดีๆจากทางรัฐบาลออกมาอย่างต่อเนื่องแต่คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไร นำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาบอกมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ หากชื่นชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้นะคะ เพื่อแลกเปลี่ยน แล้วก็สร้างสรรค์ทัศนคติดีๆให้เกิดขึ้นค่ะคุณผู้ชม เอาละค่ะ คลิปนี้หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ